ก็มันเข้มข้นจนหยดสุดท้ายไง เชอ สวาวส่วนตัวแห่งเมืองสุพรรณ ว้าวแม่งแล้วเราขึ้นไปร้องสาวสวนแตงเลยอะ ขึ้นร้องบนเวทีดูคลิปอะ แล้วขึ้นคนเพี้ยนคีย์เลยโอ้เจ๋วเลยอะ
เผื่อเขามี เอฟ ซี เว้ย เอฟ ซี อ่ะ
บอกด้วยนะผมเป็น เอฟ ซี เขานะ อันนี้บอกด้วยว่าแนทนุ่นเป็น เอฟ ซี เขานะ
ใช่
อันนี้บอกด้วยว่าแนทนุ่นเป็น เอฟ ซี เขานะ
ใช่
หนึ่งสองสามไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่ผมเยอะ
ชอบอ่ะ
ชอบป่ะ
ดูอะไรไปเนี่ย
ก็จริงไอ้แต่ล่าสุดขำลงไปลงไปดูดิ
ยังไม่ได้ดูเลย
ขำขำ
เปิดแล้วแต่ว่าไม่ได้อ่าน แต่ตาง่วงนิดนึง แต่ตาง่วงนิดนึง
ฮะ
ตาง่วงแค่จาก เอ็ม วี อ่ะ
เออ
ตาง่วงนิดนึง
ตาเขาเรียกว่าตาหวาน
ตา ไม่หวานอะง่วง
สวัสดีครับ เหมือนพ่อนึกเลยใส่แว่น สวัสดีครับ
ไลฟ์สดอีกแล้ว
เดี๋ยวลงแล้วนะ เจอกันครับทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะ